ขอเจิญจวนหมู่มวลปี้น้อง ในโขงเขตห้องแม่จันตังหลาย ม่อนข้านี้ไซร้ จักได้จะไขเป็นค่าวบรรยายต่อนี้ไปนะ เปิ้นจะจัดงานสามรานอยู่ทางที่สนามหญ้านี่กาแน่ชัด ข้างวัดจอมจันทร์ได้มาตกตัด สิบสามว่าอันท่านว่า อำเภอได้จัด งานใหญ่นี่นาเจิญจวนกันมาแอวพอที่หัน มีหลายตำบลชุมชนหมู่บ้าน ประกวดผลงานครั้งนี้ ตั้งพิธีกร ออกมากล่าวจี้ได้หู้ตัวหันไปกา หลายหมู่คณะ ต่างพร้อมใจนา นำภูมิปัญญาแสดงกันอัน ป้อกาแม่ขายจองแผงตามคัน ตลอดสามวันอย่างนั้น ห้องขายน้ำหวาน วางใหญ่เป็นจัน อาหารมีหันแลนา ดนตรีไพเราะนักร้องหลายนา เอ็ดดี้ก็มาวันสุดท้ายหัน โอ้เอ็ดดี้ตลาดแตกก็จะมาเนอะพี่น้องเนอะ <laughs> มีการแสดงของแต่ละบ้าน ฮือพอกันกามากนัก อยู่ในสนามโค้งจะคึกคัก ม่วนกันดังอันดีนา มาแอวพอเตอะ ฮือสุขใจนา ตามวันเวลามีไว้ว่าอัน จวนลูกจวนหลาน เล่นม่วนในหัน ฮือได้สำราญใจนัก ชิงช้าม้าหมุนมีมาพร้อมพรัก ของเด็กอ่อนน้อยเยาว์วัย ส่วนคนใหญ่นั้น ต่างกะมุ่งหมายหาความสุขไป สบายใจอัน งานเลิกแล้วหนอ ซื้อของปิกบ้าน เซาะแอ่วหาเอาแต่ตัก ของกินได้ลำ ตี้เกยชอบมัก ไปฝากต่างบ้านพ่องกา เฝ้าบ้านอยู่นั้น บ่ได้หันหน้า อินดูเปิ้นกา ตอบแทนตามคัน จะไปไหนหนอ ลำบากเสียงทาน แสนทรมานยิ่งนัก ค่าวล้านนา นำมาจี้จัก ขอพักว่าอันจบลง ขอทุกคนโชคดีกันทั่วหน้า ลวดอำลาก่อนแลนายเฮย